สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มกับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวดำครับ
อุ้ย ยุงอิหยังมาหลายแท้พี่น้อง ยุงคักยุงแน่ค่ะ พาเข้าป่าอีกเด้อค่ะมื้อนี้ จากยังเป็นหยังพุ้นน่ะ มานำเพิ่น เพิ่นพามาไกลไกล ก็เลยได้ต้องเอากระต่าขึ้นมาโผล่หมด มาฮอดก็มาพ้อเห็ดถ่านหมู่นี่ เอ้ย เป็นสายอยู่บ่ เป็นสายไปเลยค่ะ เห็ดถ่านนี่อยากให้เพิ่นงามแน่กะ อย่าตัดขาเพิ่นยาวหลายเนาะ เฒ่าหลายก็บ่เอาเด้อมื้อนี้เด้อ บุ่มอยู่ค่ะ นี่ได้รุ่นนี้หมดจริงเนาะ ป่าไฟไหม้ออกอยู่ต้นน่ะ นึกว่าบ่ออกทีแรกน่ะ จังซี่ไคแน่เนาะค่ะ จุ่มบุ่มอยู่ เอาบ่ สาวเฉิ่มบ่เคย อันสาวเฉิ่มน่ะเคยมาป่านี่เทื่อนึงกับเพิ่น แต่ว่าบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นมาทางใหม่ ย่าง 3 กิโล ส่วนสิมาฮอดดอน
ไป
ก็เลยได้ถือสองกะต่าพี่น้อง สิถามว่าเป็นหยังไงเพิ่นคือถือสองกะต่า
มาไกลครับ
เพราะว่ามันกลับคืนไปรถบ่ได้เด้อค่ะ งาม มันดอกอ่อนหลายมันก็อ่อน เฒ่าหลายมันก็ พี่น้อง
ไป
พี่น้อง จังซี่เนี่ยเนาะ เห็ดหน้าแหล่หน้าอ่อนงาม
งามจัง
อยู่ มันก็ได้เห็ดจังซี่มานำแน่เนาะ เห็ดถ่านผสมกัน มันก็ขายได้ มันมีแต่เห็ดถ่านเห็ดข่าเพิ่นก็ขายได้ ก็ได้ก็ราคาพอดีปานใด มันต้องมักเรื่องไฟไหม้บ่บาด จะมาเบิ่งซอยฉันแน่ โอ้ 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 พี่น้อง ผู้ใดสิออเดอร์เห็ดข่าสิเอาเมือให้ ห้ากระสอบพี่น้องค่ะ ดู นี่แต่ดอกใหญ่ๆ งามๆ จะเพชรสมใจดีบ่บาดพุ่นน่ะ
ดีกึดเนี่ย
เดี๋ยวไปใส่หน้าขาวไปเพิ่น แม่นหมด คัดเอาดิเนี่ยค่ะ คัดเอาพี่น้องเบิ่ง แม่นหมด ขาวปั๊ม
ๆ เลือกเอาจิ
เลือกเอา ดอกบานก็บ่เอาซ้ำ เอาจังซี่เนี่ย นี่ พุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ
เต็มเงา
บานกับบานนุ่มๆ ดิ ลูกนะ โอ้ เฮ้ย บานกับบานอ่อนๆ
งาม
เนาะ พุ้นน่ะ
งามอยู่
ไป ถ่ายพี่น้อง ก็ซื้อสิเต็มตาละ อันเห็ดข่านะ มื้อนี้มาเก็บเห็ดข่าโดยตรง ข่ามันออกหล้ากว่าหมู่เนาะ เนี่ยเนาะ
เก็บไป
เก็บเอา เก็บเอา
ข่า
ส่วนเฮาไปฮอดพุ้นเฮาจะได้เห็ดข่าใส่ก็เอาพี่น้อง แต่ดอกงาม คือดอกมุกๆ ค่ะ เลือกเอาตามใจชอบเลยมื้อนี้ เฒ่าบ่นะ เห็ดถืกฝนอีกเด้อพี่น้อง จั่งซี้ก็เมือบ้านเฮากะบ่ได้เอาไปขายดอกนะคะ เอาไปแช่เกลือแล้วก็ล้างไว้แกง โอ้ย ไปใส่กะมีบ่ เอากระสอบมาใส่โลด
นี่ละ เอากระต่ายเดียวนี่ละ
หายกระดอกกระเดือ
ไป ออเดอร์เห็ดข่าซั่น
ออเดอร์เห็ดข่าบ่
เอาบ่
ซื้อโลละเลย
ซื้อโลละเลยพ่อ
เห็ดข่ากะลวก ทั้งเฮาลวกโลด ไปส่งยาย
ข้อยสิเก็บส่งพ่อนี่นะ
โลละ 150
ฮะ พูดน่ะ
เออ โลละ 50 บาท
นี่ได้ดอกใหญ่
ๆ ปื๊ดเดียวพ่อเต็มกระต่าแล้วเนี่ย มอๆ เขาขึ้นมานะ
นี่บ่ แต่ว่าสิยาก
ถ้าแม่นหลงทางเก่าสิจำได้อยู่เนาะบำเนาะ
ทางเก่า ทางเก่าก็บ่ไกลเด้เฉิม
ยังว่าหนูจำยังบ่ได้เนี่ย
พ่อไปส่งนี่ห้วยอันสะพานไปยางไปหั่นบ่ไกล
เออ คันแม่นพ่อไปส่งอันหม่องน้ำตกขนาดรู้แล้ว บ่ต้องย่านเลย ที่นี่บ่ อีหลี เด้ แต่ว่ามันแข็งแรงเนาะ พี่น้อง อ้าว ลองหาเบิ่งเนาะค่ะ ป่านี่ก็เคยมาแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันหยังก็ มื้อนี้มานำเพิ่น เพิ่นมาอีกก็เลย มา
สองสามดอกงามๆ ออกมานี่ เอาไว้ก่อน พี่ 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 ดอกนึง
เนี่ย เห็ดอันนี้นะกำลังเหิง ก็สิว่าเนี่ย ดอนใดก็รู้สึกว่าสิมี งามๆ พุ่นน่ะ
ไม่สองเลย
เห็ดดินค่ะ
กอขาวครับ เห็ดกอขาว
อยากได้ส่ำนี้หมดนี่เนาะบำ บ่ได้ว่าอยากได้ดอกหนุ่มหลายเด้อค่ะ อยากได้ส่ำนี้หมดเนี่ย เจ้าคู่อยู่ซั่นน่ะ บ่ได้เฒ่าเด้เนี่ยพี่น้อง อันนางเลือดนี่สิใหญ่ดี โอ้ สองดอกตัวนี้ สองหรือสามบุ เห็นอยู่บ่ นี่มือใส่ละนะ กระดอกคู่เป็นคู่อยู่ ดงเห็ดข่าพี่น้อง บ้านเพิ่นก็ขี่ขึ้นมานี่หมดติเนาะ ค้นหาเห็ดอะนะ เลือกเอาแบบ
เลือกดอกก่อน
เอ้ยพี่น้อง โดนเห็ดข่า เลือกเอาดอกสีงามแน่ค่ะ เลือกหาเอา เอาเห็ดข่ามาไว้ก่อนก็ได้
ดอกนี้เอาเห็ดข่าก่อน เนาะ ตุนไว้ก่อน เอาไปตุนไว้ก่อน
พูดนะ ดอกนี้น้อยมีสิทธิ์เลือกได้ มื้อนี้บ่เอา อันนี้ก็ที่บางๆ แบบบ่สมบูรณ์นี่บ่เอา เอาแต่นางปุ่นๆ ไปเลยค่ะ ไปมาเห็ดข่า มาเลยค่ะ งาม
อย่างถุงอย่าง
ถุงมาใส่เห็ดตีนต่ำ เห็ดตีนต่ำเนี่ยเว้ากับเว้า เวลาไปต้มแล้วน่ะ มันสิบ่เผ็ดท่ออันเห็ดข่า คนละชนิดเด้อค่ะ แต่ว่าผู้ลางคนเพิ่นเบื่อ เพิ่นแพ้นะ บ่แม่นเบื่อดอก ใช้คำว่าแพ้ซะเนาะบัดเนาะ เฮาก็กินมาแต่ปีละ ก็บ่เห็นแพ้เด้ล่ะ
เปื่อย แต่ดอกสิ
แต่ดอก เลือกเอาพี่น้องมันหลาย ไปเบิ่งกลุ่มนั่นดูค่ะ เห็ดตีนต่ำ ผู้ใดลองกินแล้วบ่แพ้ก็กินนะค่ะ ผู้ใดอย่าลองเด้ล่ะ ผู้ใดยังบ่ลองก็บ่อยากให้ลองดอก จะลองไปลองมาละวิน ข่อยว่าสิย่างมาอยู่ ข่อยย้านต่อ ข่อยก็เลยบ่มา เพิ่นว่าต่อหลาย ข่อยบอกว่าคันอยากหาเห็ดก่อนน่ะ ไปดอนหมาโหลตั้งแต่เช้าๆ น่ะ มันเจ้าได้หาเห็ดก็สมใจหลายกว่านี้แน่นอน อันนี้เป็นแปลนนะมึงรู้พี่น้อง เห็ดอีหยังละบ้านน่ะ
กอขาว
มันเป็นละว่าเห็ดคือจังเห็ดท่ามันละบ้าน
ดอกกอขาวหั่นแหละ
กูว่ากันคนก็หอมอีหลีดิล่ะ พี่น้องเนาะ พูดน่ะ
งามนี่เนาะ
มันยามเกเห็ดขาวแล้วบัดเนี่ย คันเห็ดอันนี้ออกส่วนหลายมันสิหวายเด้เนาะบัดเนาะ
แม่น ดอนไหนออก
แนะนำยาดมเด้อค่ะ ให้บ้านอยู่ตลาดเนี่ย อันตลาดหยังก็ ตลาดหม่องน้ำตกเนี่ยค่ะ ตะกี้เพิ่นบ่เอาเลย เพิ่นว่าเห็ดเบื่อ บัดนี้เพิ่นเห็นสาวเสริมไปเฮ็ดคลิปหยังก็ผู้ลางคนน่ะ เห็นสาวเสริมเฮ็ดคลิปแกงขายเนาะบำเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลยว่า เก็บมาขาย มันก็ตระกูลเดียวกันกับเห็ดข่า แต่ว่ามันแพ้อีหลี มาสังเกตเบิ่ง คันว่าผู้หนึ่งเว้าผู้เดียวก็สิบ่ว่าดอก อันนี้มันหลายคน แต่ว่าพี่น้องก็อย่าคิดว่าสาวเสริมเก็บเห็ดพิษไปขายเด้อล่ะค่ะ มันบ่แม่น บ่แม่นเห็ดพิษ มันก็เป็นเห็ดที่ว่าคนแพ้ซื่อๆ แต่ว่ารับรองว่าสาวเสริมเฮ็ดนะ บ่มีแพ้เนาะค่ะ เฮาเฮ็ดสะอาด แล้วเฮาก็เฮ็ดต้มให้สุก ต้มน้ำออก ไปแกงนี่ นะเมื่อคืนนี่สาวเสริมต้ม สาวเสริมก็ยำเห็ดอันนี้กินโลด
นัวนี่
นัวกว่าเห็ดข่า มันจะเป็นกีบนุ่มๆ พี่น้อง จะเป็นกีบนุ่มๆ หลายอีหลีดอกบาง
นี่ดิ
นี่ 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 เหมือนนี่แม่น นี่ยังกับบ่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอารถ ได้มาละไก่กระดอกกระเดือพุ้นนะ แต่เห็ดถ่านก็ยังอึด ส่วนโดนๆ เนาะ จะพอเห็ดถ่านเนาะบำเนาะ เขาว่าใครเนี่ยวะ เห็ดถ่านที่ว่าเฮาอะนะ ได้ก็หลายเติบอยู่ เอาไว้เห็ดสีขาวไปปนกันเนี่ย มีแต่เห็ดถ่านหลายก็สิ แกงไปก็สิดำปื้อๆ พุ้นเด้ ผู้เพิ่นมาผู้นี่เพิ่นก็อาศัยมาตามหาเห็ดก่อ ได้ที่จริงนะ ป่าใดก็มีเนาะบำ
แม่น
ป่าไปเห็ดก่อแห่งหลาย บ้านนี้เฮามานำเพิ่น เอาเห็ดหยังน่ะบำ เอาใส่เบี้ย เฮามานำเพิ่น เพิ่นพาไปไสเฮาก็ไปหั่น แล้วเฮาก็ต้องเก็บให้มันได้หลายพี่น้อง เก็บให้ได้หลายๆ เลย ค่อยจะคุ้มค่ารถเพิ่น
แม่น นั่นน่ะ กองไอ้เลี่ยอยู่พุ่น
ว่ามาออกค่าน้ำมันซอยเพิ่นนำ
เติ้นขึ้นไปแล้ว เติ้นขึ้นมัน
แม่น ถ้ากล้าลงไปมันก็สุด พี่น้องเห็นปะ
พุ่น ขาวเต็มเลย
ขาวคัก แต่ว่าได้คัดเอา คัดเอาดอกอัน ที่ว่าเพิ่นนุ่มแน่ บ่ได้ใส่ป่นกับเห็ดข่าเด้อค่ะ ถ้าเวลาไปต้มก็จะไปต้มพอเพิ่น ต้มออก ต้มสุกๆ ต้มออกคือเห็ดขมนี่ มันบ่ได้ขมเด้ บ่ได้ขม บ่ได้เฟื่อน แต่ว่าอันเพิ่นกรอบ ตอนแรกๆ บ่ได้คิดว่าสิต้มเพื่อว่าจะให้ตายเบื่อหรืออีหยังที่พี่น้อง คิดว่าเพิ่นกรอบ คันเฮาล้างสดนี่เพิ่นเสียน
มุ่น
มุ่น บัดต้มไปต้มมาน่ะมันแม่นบัดเนี่ย ต้มเรียบร้อยน่ะเนาะบำเนาะ นุ่มนุ่ม นุ่มละกัน แซ่บ ใส่เกลือนำ
นี่
โอ้ หมู่บักใหญ่ก็คือเก็บเห็ดเก่งแท้ ใกล้จะหมดละ
เดี๋ยวดอกนี้
ไปกระดอกกระเดือ พุ้นน่ะ บ้านยังขาวฟ้าไปพุ้นอยู่ เดี๋ยวเอาก่อน
งาม <laughs> โอ้ไม่
เอาไม่ เห็ดถ่าน นุ่มๆ เด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ
นี่
ที่ไหนมันก็ต้องเหลือรุ่นนี้ มันก็จะเหลือเพิ่น บ้านเพิ่น ว่ามันเปลี่ยนเนาะปีนี้เนาะ อยากออกคือพี่น้อง แต่ว่าอยากออกให้ไฟไหม้ เด็กต้นกอหมดแล้วนะ ถ่านเฒ่า ก็เหลือจังซี่ล่ะ ค่อยเหลือเพิ่น อยู่แล้ว ไฟบ่ไหม้ จะเฒ่าแล้วล่ะ โอ้ แก่นดี งามอยู่
นี่ดอก งาม
น่าจะเป็นเห็ดโคกให้แน่นอน สิบ่ตีจักเม็ดเด้อเนี่ยเด้อ เป็นเห็ดก้นคกภูเขาเนี่ย ดอกจุ่มจุ่ม เฒ่ากับพ้องกัน โอ้ เห็ดหน้าแหล่อยู่ในปุ่น เฒ่าอะไรก็บ่เอาละ
เดี๋ยวเลือกรถ
มีสิทธิ์เลือก
เอาก็ไปผสมกัน ข่าบ่นะ ฮะ ข่าวะ
ไหน
ก็คือผสมใส่ คนทักได้เถอะ
เห็นแล้วก็อดเก็บบ่ได้ พูดอ่ะ ขาเป็นเวินอยู่พี่น้อง หลังท้ายไปหนาด้วยนะบัด
เดี๋ยวเอาไปเลย ไป
เบิ่งแม่มื่นพี่น้อง ขาวสั่น นะ พอได้มักเห็ดข่ามื้อนี้พี่น้อง เตรียมตัวไว้ ไปกันเนาะ ขายาวไอ้นี่ค่ะ แต่ว่าสุดๆ ต้องปัด เอาส่ำนี้ซื่อๆ อันนี้เห็ดถ่านบัง
สามดอก งาม
นี่เห็ดอันนี้เสื้อนี่ หมาเนี่ย
นี่
เห็ดดอกนี่ไง
งามไหม ฮะ
พี่น้อง เห็ดข่าปุ้นที่เอาไปรดแล้วก็ค่อยจะได้เทใส่หยังก็กระสอบไว้เนาะค่ะ เอากระต่าไปเที่ยวไปป่าไม้ เขาไปเอาเห็ดถ่านเห็ดหยังเอา เพราะว่าป่านี่จะเห็ดข่าหลายมื้อเนี่ยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องนะคะ